19,500
ครับแม่ลูกแรก
ลูกตัวเมีย
ครับ
ลูกกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกประมาณ2 เดือนครับ
ลูกประมาณ2 เดือนนะครับผม 19,500นะครับ ราคานี้ต่อรองได้นะครับผม ลูกกี่ตัวแล้วครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกด้วย
ครับ
โอ้ลูกแรกนะครับผม เดี๋ยวให้ดูครับ สีแดงๆครับ นี่ วัวแบบนี้ครับผมเลี้ยงง่ายจริงๆครับ นี่ ให้ลูกเขานะครับผมนี่2 เดือน ตะมุตะมิครับผม เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับ นี่ 115ได้ไหมครับเนี่ย หรือ120
120
120เนาะ โอ้ครับผม ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
085
085
676
676
1021
1021
ครับ
ขอบคุณครับผม วันนี้มาเดียวๆเลยบอกวันนี้
มา2 คนครับ
ออกมา2 คน
ครับ
กับสีภรรยา
ครับ
คู่แม่ลูกเล่นะครับ นี่ลูกตัวผู้ตัวใหญ่ๆ 25,500 ความสูงแม่ก็ประมาณ145นะครับผม
ลูกที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง
ครับ
กี่เดือนแล้วครับผม
ลูกประมาณ3 เดือน
ลูกประมาณ3 เดือนนะครับ แม่ตัวใหญ่เนาะ
ครับ
ลำตัวยาวมากเลยครับผม ลูกตัวที่สองเองนะครับ น่าเลี้ยงมากเลย 25,500 บาท โอเค รายละเอียดตามนี้นะครับผม ฝากเบอร์ติดต่อไว้หนะครับเสีย
085ครับ
085
676
676
1021
1021 สวัสดีครับผม
อ๋อดีครับ
แนะนำตัวสักหน่อยครับผม
อ๋อผมชื่อนายประโยชน์โตงามนะครับ อยู่ที่ตำบลโพธิ์ตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
ครับผม
นะครับ
เอาวัวมากี่ตัวครับวันนี้
วันนี้เอามาหลายตัวแต่ก็ขายไปหมดแล้ว
โอ้โห
ตลาดนี้เขาจะเข้าแต่เช้า ถ้าเข้ามาแต่เช้าใครซื้อขายได้ไม่ได้ออกอยากออกเวลาไหนก็ได้เขาไม่ได้จำกัดเวลา
อ๋อครับผม
ครับออกได้แต่เช้านี่ตอนนี้ออกไปแล้วเริ่มออก
ครับผม
ครับ
ปกติวัวจะเยอะช่วงเวลาไหนครับ
ออกมาตั้งแต่6 โมงเช้ามีแล้วครับ มีวัวมาเยอะเลย6 โมงเช้าเตรียม ถ้าใครจะมาซื้อก็มาเตรียมตั้งแต่6 โมงเช้ามาเตรียมเลย ก็วัวก็เอามาตั้งแต่ในช่วงตี 5ครับเริ่มออกแล้วนี่ขนาดนี้คนที่เขาซื้อได้เขาก็ออกไปเรื่อย
ท้องกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้ออกมกรานะครับ
ออกมกรานะครับผม ทับตัวมา
ทับเป็นในพ่อพันธุ์เป็นอันนี้อ่ะผสมเทียมมา
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เปิดไว้ที่23ครับ
เปิดไว้ 23,000นะครับผม
ครับ
นี่ เดี๋ยวผมไปดูรอบ
ท้องพร้อมที่จะไปได้ลูกเลยครับ
ๆ ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ความสูงประมาณ125
ความสูงประมาณ125นะครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมไปดูฝั่งนี้นะครับ
ครับ
นี่ วัวแบบนี้เลี้ยงง่ายครับผม
วัวไทยใหญ่ครับ
วัวไทยใหญ่
ที่โบหาพันธุ์นี้เลี้ยงง่าย ไม่ใช่บรามันไม่ใช่บราซิลเป็นไทยใหญ่
ลูกกี่ตัวแล้วครับ
อันนี้ลูกที่สองที่อยู่ในท้องครับ
ลูกที่สองในท้องนะครับผม
ได้เพราะว่าเราเคยประสบการณ์เรื่องการดูแลเนาะถ้าเราเลี้ยงแบบเราทั่วไปนะครับถ้าซื้อไปแล้วเราจะต้องเอาไปก็ดูแลในการฉีด วัคซีนหรือฉีดถ่ายพยาธิแล้วก็ฉีดยาบำรุงพร้อมเลยถ้าเราซื้อไปใหม่จะต้องฉีดก่อน
ครับผม ครับ
ไม่รู้ว่าเขาจะฉีดมาหรือเปล่าเราต้องฉีดเลยครับถ่ายพยาธิแล้วก็บำรุงนะครับการดูแลของเขาเพื่อถ่ายพยาธิแล้วบำรุงแล้วเราผสมเราจะให้อาหารยังไงเราก็มันก็จะได้รับสารเต็มที่นะครับอาหารเต็มที่
ครับผม ราคาวัวเป็นอย่างไรครับช่วงนี้
ราคาวัวก็ราคายังตอนนี้ก็ยังพอซื้อพอ จับต้องได้นะครับแต่เข้าใจว่าน่าจะช่วงเก็บเกี่ยวเสร็จน่าจะมีราคาน่าจะกระเตื้องนิดหน่อยเพราะว่าต่างคนต่างอยากซื้อเยอะนะครับอยากซื้อพื้นที่เพราะว่ามีพื้นที่พอที่จะไปเลี้ยงได้ต่างคนต่างก็อยากซื้อไปเลี้ยงนะครับตอนนี้ก็เริ่มมี
ครับผม ครับผม
ที่ผมเคยออกไปก็มีคนสั่งมาเยอะก็ เอาไปส่งเรื่อยครับ
เอาไปส่งเรื่อยเลย
ครับหลายๆจังหวัดหลายๆพื้นที่พวกเรานะครับเคยรู้สึกว่ามีการเลี้ยงวัวควายถ้าเราเห็นแต่ว่าตอนมีราคาอยากซื้อราคาแพงเท่าไหร่ก็แข่งกันซื้อไปตัวนี้ เวลาเราขายมันจะมีผลกระทบไม่รู้ว่ามันจะถูกตอนไหนตอนนี้ราคาที่ถูกอย่างนี้นะ
ครับผม
ควรที่จะซื้อเอาไปถ้าคนที่มีทุนนะครับซื้อเอาไปเราจะขายช่วงไหนก็ไม่กระทบเพราะว่าช่วงวัวราคาถูกนะครับ
ครับผม
ไปดูแลได้อย่างดีถ้าเกิดว่าปี2ปีเกิดมีราคาพวกเราก็ฟุกครับ เรามีปัญหา
ต้องเรียกว่าฟุกเลย
พวกที่ ข้าวเครื่องฟุกเลยอ่ะเพราะราคาตัวหนึ่งซื้อ10,000 กว่าบาทไปขาย 30,000 อย่างนี้ครับ
ครับผม
ยังไงมันก็ได้ไม่เหมือนสมัยก่อนอ่ะซื้อ 4-5 หมื่นเวลาถึงราคาถูกไปขาย10,000 กว่า 20,000 อย่างนี้
ครับผม
ทุกวันนี้มีโอกาสก็เตรียมถ้าว่ามีทุนเยอะก็เตรียมจับต้องไว้เลย
ครับผม
สบายมากเลยครับตอนนี้โอเค
วัวที่บ้านยังเหลือไหม
ก็มีเรื่อยครับผมจะเข้าเรื่อยตลอด
ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
ครับเบอร์ 065 236 2156 เกิดว่าอยากศึกษาเรื่องการเลี้ยงดูยังไงก็แลกเปลี่ยนกันได้ครับผมก็ประสบการณ์พอสมควร พร้อมที่จะให้ความรู้ทั่วไปนะครับได้เกษตรกรทั่วไปครับ
ขอบคุณครับผม150บวกครับตัวนี้ ตัวใหญ่จริงๆ แต่ไม่เจอเจ้าของนะครับผม หัวเริ่มบางแล้วนะครับ นี่ โอ้ 20,500สีแดงแดงสีแดงแดง เอ้ย
3,500ครับทุกคนคุณบอกไว้นะ
ตัวผู้นี่เปิดไว้ 13,500 บาทนะครับ ตัวใหญ่นะครับผมเนี่ย ความสูงน่าจะประมาณสัก120บวกครับ เดี๋ยวมาดูคู่แม่ลูกชาโลเล่นะครับ เฮ้ย ลูกตัวเมียด้วย โอ้แม่ลำตัวยาวมากครับ140ครับผมความสูงแม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูลูกนะครับผม นี่ ท่านใดที่ชอบวัวสายชาโลเล่นะครับผมนี่ โอ้โห ใช้ได้เลยครับผมคู่นี้ ของป๋าบ่ เท่าไหร่ครับป๋า
ไม่แพง35
เปิดไว้35,000นะครับผม
แม่ลูก
แม่ลูกนะครับผมราคานี้ตัวใหญ่จริงๆครับผมแม่เขานะครับ หัวโล้นด้วย ลูกกี่เดือนครับ
ลูกนะ7 เดือน
ลูก7 เดือนเนาะ
7-8 เดือน
มีลูกมากี่ตัวแล้วครับ
2 ตัวนี่แหละ
ลูก2ตัวนี้ครับผมเปิดไว้35,000นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะครับ นี่ ชาโลเล่ ลูกประมาณ 7-8 เดือนนะครับครับผม นี่ลูกตัวเมียนะครับ ลูกตัวที่2เอง 35,000โอเค ฝากเบอร์ติดต่อไปหน่อยครับ
เห็นไหม เบอร์ 098
098
9297
9297
305
305 มาจากไหนครับเนี่ย
ลำดวน
อยู่ลำดวน ราคาเป็นไงครับวันนี้
ก็ ขายมาสี่ได้ขายสอง
มาสีได้ไข่สอง
ได้ขายสอง
นี่ครับผม
พอได้ขายอยู่
จะไปเข้าสีขอด้วยไหมครับ
ไม่เข้า
อ๋อไม่ได้เข้าใช่ไหม
ใช่
อ๋อครับผม
ครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
เอา10,000ก็ให้8,000
อ๋อโอ้โหคุยตรงๆเลย
<laughs>
<laughs> เปิดไว้10,000แต่เขามาให้ 8,000นี่
ครับ เงินเก่าให้หมดแล้ว
เงินเก่านี่หายหมดแล้ว อันนี้คุยตรงๆอีกแล้ว
เอาตรงๆเลยแหละ
<laughs> เงินเก่านี่หายหมด นี่
รามันแดง
บรามันแดงครับผม ตัวจริงตัวใหญ่นะครับผม เปิดไว้10,000นะครับผม นี่ สีแดงแดงชาโลเล่ด้วยบ่ครับ ชาเล่ด้วยบ่
ครับ
ชาเล่เท่าไหร่ครับเนี่ย
14,000
ชาเล่14,000
ครับ
ชาเล่เปิดไว้14,000นะครับ
ยาว
ลำตัวยาวครับผม กี่เดือนครับเนี่ย
วัว9 เดือนครับ
ตัว9 เดือน
แดงนี่ก็น่าจะเท่ากันแหละ
อายุเท่าๆกันเนาะ
ครับ
วันนี้เอามากี่ตัวครับ
5
เอามา5
ครับ
เหลือ2
เหลือ2ไม่มีน้ำมันใส่กลับบ้านหรอกนี่
ไม่มีน้ำมันใส่กลับบ้าน
ครับ
<laughs> มาจากไหนครับเนี่ย
นู้นอยู่ฝั่งตะวันตกสุรินทร์
โอ้ครับผม
เดี๋ยวยืมคนสัมภาษณ์1,000ก่อนเนาะ ไม่มีเงินซื้อน้ำมัน
<laughs> คนสัมภาษณ์ก็มามอไซค์ครับ <laughs> โอเค ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
083
083
793
793
7071
7071 นี่ครับผม เฮ้ชาโลเล่โครงสร้างดีๆครับตัวผู้ แต่ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนนะครับผม ฝั่งนู้นก็ตัวผู้เหมือนกันนะครับ โอ้ วัวออกไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม นี่ เริ่มโล่งแล้ว เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับผม แม่ลูกแม่ลูก เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิด 20,500
20,500
ครับ
สีขาวเท่าไหร่ครับ
สีขาว 15,500
สีขาว 15,500
ครับ
นี่ครับผม ในความสูงก็ประมาณสัก130ได้อยู่ครับ เดี๋ยวให้ดูลูกเขานะครับผม นี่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  ลูกตัวผู้ นี่ ลูกตัวใหญ่แล้วนะครับผม เกือบเท่าแม่แล้ว ราคานี้ต่อรองได้เนาะ
ตัวรองได้ครับ
เฮ้ เอามากี่ตัวครับวันนี้
2 3ตัวครับ
อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่บุเชษครับ
อยู่บุเชษ
ครับ
นี่ลูกตัวผู้ครับผม
ลูกตัวผู้
ลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ลูก ตัวพุงลูกแรกนี่เลยครับ
อันนี้ลูกแรกเลย
ครับ
ความสูงแม่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ความสูงแม่ก็110เลยเนี่ย
110 ครับผม
ครับ ครับ
ความสูงแม่ขาว130ถึงไหม
130ถึงอยู่ครับ
ครับผม ทวนราคาสักหน่อย คู่แม่ลูก20,000เท่าไหร่นะ1,500
20,500
โอ้น่าซื้อนะ
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีกตัวขาวเท่าไหร่นะ
ครับ ตัวข้าว 15,500
15,500
20 บาท
15,500 20 บาท
ครับ
20 บาทนี่ค่าอะไรครับ
ค่าเอ็มร้อย
ค่าM100นะครับผม
ครับ
ต้องต่อราคานี้ด้วย
ครับ
โอเค ฝากเบอร์ติดต่อไปหน่อยครับ
โอเค ครับ 087
087
25 99
25 99
107
107 ขอบคุณครับผม
ครับ ครับ
ต่อได้ครับผม 20บาท
ครับต่อได้ครับ20 บาท
เฮ้สุดยอดเลย เปิดไว้17,000นะครับผม คู่แม่ลูก ลูกตัวผู้นะครับ ความสูงแม่ก็ประมาณ125ครับผม นี่125บวกบวก นี่ลูกเขานะครับผมนี่ จ่ายลูกโอเคเลยนะครับเนี่ย แม่เขาลูกกี่ตัวแล้วครับ
นาที่สองโตละ
2 ตัวเนาะ
ครับ
อันนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้นาที่4 เดือน
น่าจะ4 เดือนนะครับ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้เปิดไว้
1,500
11,500 ลูก3 ตัวแล้วนะครับผมเนี่ยแม่ลูกตัวผู้ครับผม 25,000นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ จ่ายลูกโอเคเลยครับผมนี่ สีเทา ครับผม 25,000นะครับ ความสูงแม่ก็ประมาณ120ครับผม
ตอนนี้ลูกสอง
ลูก2 ตัวนะครับผมนี่ เกือบเท่าแม่แล้วเนาะลูกเขาเนาะ
แมน
ตัวใหญ่แล้วเนี่ย กี่เดือนแล้วครับเนี่ยลูกเขา
6 เดือน
6 เดือนโอ้โห ลูก6 เดือนนะครับผมถือว่าตัวใหญ่นะครับเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว โอเคครับ นี่ครับผม นี่ให้ดูฝั่งนี้นะครับ สวยครับผมตัวนี้ น่าเลี้ยง หัวสาวใกล้ผสมนะครับผม ครับ
098
098
418
418
8860
8860 คนปรางกูขอบคุณครับผมของป๋าหมดแล้วบ่
ครับ
ยังตัวเดียวเลยไปไม่ได้เนาะ
<laughs> ไหนอยู่ไหนครับเนี่ย
นู่นตัวผู้เล็กนี่
ราคาบ่ค่อยดีครับวันนี้
ไม่ดีหรอก
ราคาไม่ดีนะครับผม
ขายยาก
19,500
ครับแม่ลูกแรก
ลูกตัวเมีย
ครับ
ลูกกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกประมาณ2 เดือนครับ
ลูกประมาณ2 เดือนนะครับผม 19,500นะครับราคานี้ต่อรองได้นะครับผมลูกกี่ตัวแล้วครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกด้วย
ครับ
โอ้ลูกแรกนะครับผม เดี๋ยวให้ดูครับ สีแดงๆครับ นี่ วัวแบบนี้ครับผมเลี้ยงง่ายจริงๆครับ นี่ ให้ลูกเขานะครับผมนี่2 เดือน ตะมุตะมิครับผม <laughs> เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับ นี่นี่นี่ นี่115ได้ไหมครับเนี่ย หรือ120
120
120เนาะ โอ้โหครับผม ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
085
085
676
676
1021
1021
ครับ
ขอบคุณครับผมวันนี้มาเดียวๆเลยบอกวันนี้
มา2 คนครับ
ออกมา2 คน
ครับ
คู่แม่ลูกเล่นะครับ นี่นี่นี่ลูกตัวผู้ตัวใหญ่ๆ 25,500ความสูงแม่ก็ประมาณ145นะครับผม
ลูกที่สองครับ
ลูกตัวที่
ครับ
2กี่เดือนแล้วครับผม
ลูกประมาณ3 เดือน
ลูกประมาณ3 เดือนนะครับ แม่ตัวใหญ่เนาะ
ครับ
ลำตัวยาวมากเลยครับผม ลูกตัวที่2เองนะครับ น่าเลี้ยงมากเลย 25,500 บาท
ครับ โตได้อยู่
ต่อได้เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ก่อนครับ ยืนสวยๆเลย
จะเตาจำมันง่วง
นี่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  โอ้ ผม โอเค รายละเอียดตามนี้นะครับผม ฝากเบอร์ติดต่อไว้หนะครับเสีย
085ครับ
085 676
676 1021
1021
ครับ
โอเคครับผมคลิปนี้เขาจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ